สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมาก ในวิชาเคมีและชีวะนั่นก็คืออะตอมธาตุและสารประกอบ
เจ้านาว
เริ่มจากคำว่าอะตอม อะตอมคือหน่วยเล็กที่สุดของสสารที่ยังคงสมบัติของธาตุไว้ได้ ภายในอะตอมมีองค์ประกอบหลักคือโปรตอน และนิวตรอนอยู่ในนิวเคลียส และมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบนอกทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นอากาศน้ำ หรือแม้แต่ร่างกายของเราก็ล้วนประกอบด้วยอะตอมจำนวนมหาศาล
ต่อมาธาตุคือสารที่เกิดจากอะตอมชนิดเดียวกันเช่นเหล็ก Fe ทองคำ Au หรือออกซิเจน O แต่ละธาตุมีเลขอะตอมเฉพาะตัวซึ่งแสดงจำนวนโปรตอนในอะตอมนั้น
ถัดไปคือสารประกอบเกิดขึ้นเมื่ออะตอมของธาตุต่างชนิดกันมารวมตัวกันในสัดส่วนที่แน่นอนตัวอย่างเช่นน้ำ H2O เกิดจากไฮโดรเจน 2 อะตอมรวมกับออกซิเจน 1 อะตอมหรือเกลือแกง NaCl ที่เกิดจากโซเดียมรวมกับคลอรีน
ที่น่าสนใจก็คือเมื่ออะตอมจับกันเป็นสารประกอบสมบัติของสารใหม่ มักจะแตกต่างจากธาตุตั้งต้นเช่นโซเดียมเป็นโลหะไวไฟคลอรีนเป็นแก๊สพิษ แต่เมื่อนำมารวมกันกลับกลายเป็นเกลือที่เรากินทุกวัน
ดังนั้นการเข้าใจเรื่องอะตอมธาตุและสารประกอบไม่ใช่แค่จำเพื่อสอบเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เรามองเห็นความลับของธรรมชาติ และอธิบายสิ่งรอบตัวเราได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นอีกด้วยครับ